ท่านประธานมีปณิธานอยู่ว่าอยากให้คนไทยทุกๆคนนะมีสุขภาพดีและมีรายได้ทั่วถึงกันนะครับนี่คือปณิธานของท่านประธานเจริญสุขกิธินะแล้วก็บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์บริหารงานโดยนะกรรมการผู้จัดการคือท่าน MD. พิสารกิจิซึ่งเป็นบุตรชายของท่านประธานเจริญสุขกิธินะครับเติบโตมากๆนะ แล้วก็มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะมีศูนย์สาขาที่จังหวัดสุขโขทยนะัยบนเนื้อที่12ไร่นะยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยทีเดียวนะครับนะของบางนี่คือโรงงานของ Polina Network ครับนะเป็นโรงงานผลิตแห่งใหม่ของเราเป็นโรงงานที่3นะชื่อ Polina International จำกัดนี่แหละคือรากฐานของความมั่นคงของบริษัท Polina Network ซึ่งครบวงจร มีโรงงานผลิตเองนะสินค้ามีคุณภาพบริษัทมีความมั่นคงแผงกัตลาดที่ยอดเยี่ยมเนาะใครๆก็สามารถทําได้นะครับนะอาทน,นี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าก่อนที่จะเข้าในเรื่องราวของแผงกตลาดอยากให้พี่น้องทุกท่านเนาะมาดูระบบการตลาดแบบทั่ว,วๆไปก่อนที่เราเคยใช้ชีวิตประจาวันอยู่นี่แหละครับนะที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันนี้เรามาดูกันก่อนเนาะว่าสินค้าทุกตัวมันจะต้องมีโรงงานผลิต ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นาะผงซักฟอกยาที่ฟันนะทุกอย่างเลยจะต้องมีโรงงานผลิตนะทีนี้ค่าการตลาดเนี่ย40%บวกกาไรเนี่ยโรงงานผลิตเขาเก็บไว้อยู่แล้วแล้วเสร็จปั๊บเขาก็ส่งมานะโฆษณาเพื่อให้ผู้บริโภครู้ว่าสินค้านี่ดีอย่างไรนะการโฆษณาเขาก็จะต้องให้กลุ่มคนที่มีชื่อเสียงดารานักร้องนักแสดงมาโฆษณาเพื่อเป็นเครดิตว่าสินค้านี้เวิร์กดี นะแล้วก็มีค่าขนส่งนะแล้วก็มีอะไรละ่ะเขาเรียกว่าค่าขนส่งค่าส่งนะแล้วก็ค่าปีกนะอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าพ่อค้ากลางกลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกว่าค่าการตลาดเนี่ยพ่อค้ากลางเขาเรียกว่าค่าตลาดตรงนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์ตรนี้เนี่ยหกสิบบวกสี่สิบไปถึงปลายทางเนี่ยคือเราไปซื้อเนี่ยนะไป อ่าช้อปปิ้งนะ shopping, นะร้านสะดวกซื้อต่างๆตามห้างนี่นะเราต้องไปช้อปเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับเพราะว่าตรงนี้เขารวมมาแล้วนะมาคิดกับพวกเรานี่แหละนะที่เห็นโลโก้ที่เราเห็นประจาอยู่แล้วอ่ะทีนี้มาถึงในเรื่องของระบบการตลาดแบบทั่วไปแล้วแล้วมาดูเรื่องระบบเครือข่ายของพลิน่าเน็ตเวิร์กแน่นอนครับพลิน่าเน็ตเวิร์กก็ต้องมีค่าอ่การผลิตเนาะก็คือ40%เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะก็คือตรงเนี้ยบวกกำไรเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ในเรื่องของค่าการตลาดตรงเนี้ยตัดระบบพ่อค้าคนกลางออกไปเลย ผมขออนุญาตดื่มนะ้ำแป๊บนึงนะครับนะขอแหบนแป๊บนึงนะครับ ตัดเสียงตัดภาพไปเนาะคอแหบนะนะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของเมื่อสักครู่นี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ <_ streets> ก็คือระบบการตลาดด้วยระบบเครือข่ายโพลินาเน็ตเวิร์กเนาะก็ตัดกลุ่มพ่อค้าคนกลางออกไประบบเดิมๆนะเกาค่าการตลาด60%มาให้กับสมาชิกนะครับเนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า60%เนี่ยที่ที่เราจะได้เนี่ยนะก็คือ,อทำอย่างไรบ้างนะมาดูกันต่อนะครับ ค่าการตลาดหกสิบเปอร์เซ็นตตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวนิดครับอ่ะทีน,นี้ค่าการตลาดหกสิบเปอร์เซ็นตตรงนี้นะครับจะได้มาอย่างไรนะแน,น่นอนครับก็คือหลักการตลาดง่ายๆระบบเครือข่ายใช้ดีบอกต่อใช้ดีบอกต่อบอกต่อใครบอกต่อญาติบอกต่อเพื่อนบอกต่อพี่บอกต่อน้องบอกต่อคนที่เรารักคนที่เรารู้จักนะให้รู้จักโสมแดงให้รู้จักพลิน่าเคดีให้รู้จักโสมเกาหลีตังกุยพัทตังกุยจับนะครับนะ ทีนี้เนี่ยนะแน่นอนครับนะถ้าเกิดว่าเราอ,ะ,อ,ะ,อะไรล่ะเป็นคําพูดที่เข้าใจง่ายๆคือเราเปลี่ยนที่ซื้อนะใช้ดีบอกต่อนะจากรายจ่ายเป็นรายรับแบบเนี้ยท่านว่าเวิร์กไหมน้อแลวโดยเฉพาะเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันด้วยแน่นอนครับเวิร์กแน่นอนเนาะครับเพราะว่าปกติเราก็ไปช้อปปิ้งไปใช้จ่ายโดยที่ผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ยน้แทบไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่เรามาช้อปปิ้งกับพอลีน่านะเราก็มีไรายได้กลับคืนมา สู่ครอบครัวและก็ญาติพี่น้องของเราครับอาทีนี้มาดูเนาะว่าหกสิบเปอร์เซ็นเนี่ยนะได้มาอย่างไรแผนเศรษฐีเลยละนะครับอาทีนี้มาดูต่อเนาะแผนตลาดของบริษัทพุยหน้าเน็ตเวิร์กครับเป็นแผนแบบไทเนอรี่นะดินามิกมันติติเจลชั่นซิสเต็มนะมีแผนสองส่วนครับมีรายวันและรายเดือนนะวันนี้ผมจะคุยในเรื่องของรายวันก่อนเนาะว่ารายได้มาอย่างไรครับเนาะในในส่วนของแผนตลาดเอามาดูต่อเลยนะครับ <c oughs> รายได้มีด้วยกันทั้งหมด8ช่องทางนะช่องทางแรกคือทั่วไปกําไรจากการขายสินค้านะและรายได้ทางที่2นะโบนัสบริหารเครือข่ายนะครับรายได้วันละ5 0 0 2 4 0 0 0ต่อหนึ่วันได้มาอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยถึง8ช่องทางทีงนี้ในส่วนของรายได้ทั้งหมดนะท่านมาสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในภายหลังนะครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะคุยช่องทางที่2ให้ท่านฟังก่อนนะครับว่ารายได้5 0 0 2ถึงมต่อวัน,นได้อย่างไะตามมาเลยนะครับทอนนี้คุณสมบัติผู้สมัครนะต้องอายุ15ปีนะครับขึ้นไปนะหรือว่าเป็นต้นไปนี่นะครับสำเนาบัตรประชาชนนะสมุดบัญชีธนาคารนะครับอีอเมลเบอร์โทรถ้าไม่มี Gmail ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็มีข้อมูลแค่บัตรประชาชนก็สำเนาทะเบียนบ้านอ่า สำนักธน,นาคารก็ใช้ได้แล้วสเนาที่เป็นบ้านไม่ต้องนะครับนะ,ะทีนี้สมัครนะ,ะสมาชิกอันดับแรกเนี่ยค่าสมัครนี่หนึบาทนะหนึบาทนะแล้วหลังจากนั้นเราซื้อสินค้าสะสมนะครับนะให้ครบ1,500คะแนนนะรู้ว่า PV นะก็เป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์เลยทีนี้คุณจะมีะไรายได้นะค่าการตลาดเนี่ยแปดช่องทางได้เลย คุณอยากทํากี่ช่องทางนะแช่องทางก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าคุณเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์อาทิตย์มาดูต่อนะครับนี้ผมสมมุติละกันนะว่าเป็นสินค้าเนี่ยมันมีหลายกลุ่มเนาะผมเอาตัวตัวอย่างของโพลิน่าเคดีสขวดละกันเพื่อคํานวณตัวเลขง่ายๆนะครับทีนี้เคดีสขวดนะราคาสินค้าเนี่ยนะครับนะก็คือรวมค่าสมัคร2องพบาทได้2ขวดนะทีน,นี้ค่าสมัคร107นะแล้วก็ค่าสินค้า 1,926นเ้ี่บาทะนี่คือรวมและสมัครครั้งเดียวนะลุยยาวเลยนะครับวทีนี้มาดูต่อนะว่าผลประโยชน์ตอบแทนอะไรได้ทางที่สองเป็นยังไงบ้างลองดูตามนะครับรายได้500ร้อยถึงหกพับาทต่อวันมาอย่างไรบ้างอ่ะผมจะค่อยๆอธิบายนะพันหนึ่งหรือว่า1แต้มเนี่ยก็คือเมื่อสักครู่นี้จําได้ไหมครับว่าเราสมัครซื้อสินค้าอรินาเคดขวดนะ 2,313บาทนะครับนี่แหละคือราสดสมบูรณ์คุณจะมีคะแนนแบบนี้นะหคะแนนนะหรือว่า1,500 PV นะครับอันนี้เมื่อรหัสสมบูรณ์แล้วปั๊บคุณก็ไปแนะนำเพื่อนญาติพี่น้องอาจจะใช้สมแดงนะอาจจะใช้พรินาเคดีดูแลสุขภาพก็แล้วแต่นะอันนี้ยกสมมุติตัวเลขขึ้นมาเนาะแล้วก็เห็นเป็นรูปธปรรมอ่ะสมมุติว่าเราไปชวนในเกับในบมาแบบนี้นะ ตามแผนการตลาดของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์คด้วยระบบะการตลาดแบบไตเนอรี่นะถ้าคะแนนมาฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแบบนี้ถือว่าครบเงื่อนไขนะค่าการตลาดคุณจะได้คู่หนึ่งห้าบาทแบบนี้เลยนะครับนะนี่เนี่ยห้าบาทคุณจะได้นะก็คือรวมแล้วนะครับก็คือทั้งวันหยุดนักาขาัดตเลิกรวมแล้วนะับไปเลยนะประมาณ10วันทำการนะ้ามาทุกวันกันทุกวันอตอนนี้คุณได้หนึคู่แล้วห้าบาท นะต่อมา A กับ B เนี่ยเขาก็มีเพื่อนญาติถูกไหมครับนะอาจจะเรื่องของการดูแลสุขภาพหรืออยากมีได้ไดเสริมหรือต้องการาซื้อสมแดงไปใช้สมมุติว่าใน A อาจจะไปแนะนำนะให้กับญาติกับเพื่อนเนี่ยหกพั 6, คะแนนเลยนะหรือว่า4รหัส อาจจะไปนำแนะนำอีกฝั่งหนึ่นงหกพันคะแนนเลยอันนี้เป็นตัวเลขสมมุติขึ้นมานะอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่าน,นี้แต่สมมุติขึ้นมาเพื่อให้เราเข้าใจตัวเลขง่ายๆถ้ามาหกพันคะแนนซ้ายหกพันคะแนนขวาเท่ากับว่าใน A เนี่ยมีทั้งซ้ายทั้งขวาเท่ากับข้างละสี่แต้มถ้ามาประกอบจับเป็นคู่กันก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะสีค่คู่ใน A ก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะก็คือ4คู่เนี่ยคู่ละ5 0 0ก็เท่ากับ2,000เลยแบบนี้นะครับทีน,นี้มาในส่วนของใน A เนาะ ทำได้ใน B ก็ทําได้ถูกไหมครับนะเราเองก็ไปช่วย B B ก็มีญาติมีเพื่อนมีพี่น้องเหมือนกันนะผมสมมุติว่าใน A กับใน B นะทาเหมือนกันเลยนะอ่าทีนี้ในส่วนของ A เนี่ยนะครับเมื่อ่าเขาขยายธุรกิจนะเราไปช่วยเขาเราเขายายธุรกิจเนะเราไปช่วยเขาใน A เนี่ยได้ไปแล้วนะสี่คู่ครับ ข้างซ้าย4คะแนนข้างขวา4คะแนนนับรวมกันแล้วเป็น8คะแนนไปรวมที่คุณอยู่ฝั่ง A นะตัวเราเองยังไม่มีไรายได้ทีนี้ฝั่ง B เนี่ยมานะเราถ้าลอาดูให้ดีนะเมื่อฝั่ง B เนี่ยทำเหมือน A เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนะแนะนำสองคนเท่ากันนะฝั่งละ6,000คะแนนนะ PV เนี่ยเท่ากันถ้าคิดเป็นแต้มก็ข้างละ4แต้มใน B ก็จะได้เหมือนกับใน A เลยก็คือ4คู่4คู่ก็2 0 0 0 คะแนนฝั่ง B ก็เท่ากับฝั่ง A คิดง่ายๆเนาะจะได้ตัวเลขไม่ต้องสับสนฝั่ง B ก็มาแปะคะแนนดูวงอดูตรงตัวเลขที่ขึ้นมาตามที่ผมคลิก PowerPoint นะครับนะทีนี้เมื่อคะแนนฝั่ง A มารออยู่แล้วนะฝั่ง B มาปับ๊บแน่นอนครับนะคอมพิวเตอร์ก็คำนวณคอมมิชชั่นให้คุณเลยก็คือคุณจะมี8คะแนนซ้าย8คะแนนขวานะคุณก็จะมีไรายได้เนี่ยนะครับลองดูนะคำนวณปับ๊บคุณก็ยิงไได้ทั้งหมดเนี่ย8คู่8 5 4ห คุณก็จะรับโบนัสนะบริหารเครือข่ายมาสี่พันบาทเลยเดียนะครับอ่ะทีนี้มาดูต่อทีม A กับทีม B แน่นอนครับเขาก็มีญาติมีเพื่อนมีพี่มีน้องถูกไหมครับถ้าสินค้าไม่ดีเนี่ยนะการตลาดยังไงก็ไปต่อไม่ได้ถูกไหมครับทีนี้สินค้าดีใช่ดีบอกต่อสมแดงฉีดก็ติดดอกออกผลดีนะลดต้นทุนนะแล้วก็อ่สินค้าด้านสุขภาพตันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเนาะเพราะว่า60ปีและตำนานสมเกาหลีทุกคนครับอ่ะทีนี้ สินค้าก็แนี่ทีมงานเราก็ขยายธุรกิจแนะนํากันอย่างต่อเนื่องครับทีนี้สมมุติว่านะทีม A กับทีม B เนี่ยขยายธุรกิจเท่ากันนะวันนี้ก็มาอีก8คะแนน8แต้มทั้งซ้ายทั้งขวาถ้ากับว่าคุณก็จะมีรายได้เนี่ยแบบนี้สี่พันนะหรือว่า8คู่เนี่ยนะต่อวันแบบนี้ทีนี้ถ้าเกิดมาทุกวันมาทุกวันนะกาสี่พันคูณสามสิบวันนะสามสิบวันเนี่ยเดือนหนึ่งก็คือแสนสองนะหนึ่งแสนสองหมื่นบาทต่อเดือน นี่คือที่มาของรายได้ของบริษัทพลิน่าเน็ตเวิร์กตามแผนการขายและการตลาดนะทีนี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะก็คือเขาเรียกว่าทําธุรกิจแบบสองสายแต่บริษัทของเราแผนตลาดของพริน่าเน็ตเวิรเขาเรียกว่าไตเลอรี่คุณต้องทำสามสายนะหรือคุณต้องมี3สายเอามาดูต่อนะครับตอนนี้คุณช่วยสายงานทีม A ทีม B นะเติบโตและนะทีม A ทีม B นะธุรกิจเริ่มออโต้นาผู้นำเยอะแยะมากมายแล้ว นะทีนี้คุณไปขยายทีม C โดยใช้ความรู้แบบเดิมๆเ,เคยช่วย A กับช่วย B อย่างไรก็เอาความรู้แบบเดิมๆไปช่วยใน C ขายสปอนเซอร์ขายสปอนเซอร์ผู้สินค้า how m e e ติ้งอยู่อย่างเงี้ยนะอา่าทีนี้มาดูต่อครับนะคุณก็ช่วยใน C ีใน C ก็อยากสาเร็จเขาก็เติบโตเขาก็ทางานกับคุณถูกไหมทีนี้ใน C ีเนี่ยนะนะมียอดธุรกิจเหมือนกับใน A กับใน B เท่ากับว่าวันนี้เนะี่ยคุณมีธุรกิจเติบโตเหมือนกัน3มสาย นะมีสายละ8คะแนนทั้ง3สายวิธีคำนวณก็คือ8 3 24นะหารด้วย2คือจับคู่เนี่ยได้12คู่12คู่คูณ500ก็เท่ากับ6,000นะ6,000ต่อวันถ้าคูณมาทุกวันคูณ30วันเนี่ยเท่ากับเดือน1นึ0 0 0บาทต่อเดือนนี่คือที่มาของไรายได้นะ1ธุรกิจวันละ6,000เห็นไหมครับผมเอาเมาส์ไปชี้ดดูเนะาะเนี่ยตรงนี้ครับนะ6,500ถึง6,000บาทต่อ1วัน อันนี้ในแผงการตลาดของบริษัทพลิน่าเน็ตเวิร์กครับที่ให้เห็นว่าไรายได้ทางที่2 5ง0้ารถึงสองมได้อย่างไรนะนั่นแหละครับคือถ้าวันนี้ถามท่านเนาะว่าถ้าในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ถ้ามีไรายได้แบบนี้เนี่ยท่านว่าเวิร์กไหมงานประจําก็ทําไม่เสียนะแล้วเราเวิร์กฟอร์มโฮมทำงานที่บ้านกับพลิน่าเน็ตเวิร์กได้ด้วยครับเนาะหนึ่งแบาทต่อเดือน ธรรมดานะอาจจะเจ็ดสิเอร์ซหรือห้าสิบปอร์ซของตรงนี้เนี่ยทำงานประจําด้วยเนี่ยไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับอ่ะทีนี้มาดูครับว่าสองหมืนสี่ได้มาอย่างไงเดี๋ยวลองมาดูต่อนะครับตอนนี้เราทําอยู่แค่หนึ่งรหัสนะหรือว่าหนึ่งธุรกิจเรามาดูนะครับว่าสองหมื่นสี่เนี่ยนะได้มาอย่างไงนะทีนี้ดัดนามแผนตลาดของบริษ,ษัทฮุยน่าเน็ตเวิร์กนะครับนะหนึ่งชื่อหรือว่าหนึ่งบัตรประชาชนเนี่ยนะคุณสามารถขยายธุรกิจนะหรือว่า สร้างธุรกิจได้ทั้งหมด4รหัสหรือว่า4ธุรกิจครับตทนนี้มาดูต่อนะว่า20,004นะ20,004หัน 1, บาทเนี่ยนะต่อวันและ720,000ต่อเอนี่ยนะได้มาอย่างไรครับแน่นอนครับเมื่อสักครู่นี้เราสมัคร1รหัสใช่ไหมนะวันนี้เราจะสมัครเนี่ยนะก็คือให้เต็ม4รหัสเลยก็คือ6,000คะแนนเลย6,000คะแนนเนี่ยหรือว่า6วัน PV มาอย่างไรลองมาดูต่อนะครับนะมาดูนะครับ ศู 01, เมื่อสักครู่นี้ศูนย์หนึใช่ไหมอ่าทีนี้เราเปิดธุรกิจที่สองเปิดธุรกิจที่สามเปิดธุรกิจที่สี่ให้ครบเลย4ธุรกิจนะทีนี้สี่ธุรกิจเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะจะเป็นชื่อเราทั้งหมดเลย4ธุรกิจนะถ้าเราสมบครนะโดยเปิดธุรกิจนะปรินาเคดีครับนะผมสมมุติว่า นะเปิดแบบนี้หมดเลยนะท่านอาจาจะจเป็นซื้อสมแดงหรืออะไรก็แล้วแต่แต,แต่คำนวณแบบนี้มันง่ายกว่าเนาะตัวเลขมันได้ลงตัวนะทีนี้สมมติว่า4รหัสเนี่ยนะท่านทำเหมือนกันหมดเลยนะก็คือรหัสละ2000 3-3บาทคูณ4ท่ากับ8 1ทบาทนะทั้งหมดครับเป็นธุรกิจของคุณทั้งหมดเลยนะ3 4 3, 4เป็นชื่อคุณทั้งหมดเลยครับคุณจะได้พอลิน่าเคไปทั้งหมด8ขวดรนะหัสละ2ขวด อ่ะทีนี้มาดูของแผงกันตลาดของ VAP 24ต่อวันได้อย่างไรบ้างอตามมานะครับนะอ่ะ VAP เนี่ย24ต่อวัน7,220 0 0บาทต่อเดือนคุณสามารถนะดูตามไฟล์ PowerPoint ได้เลยนะครับคุณสามารถขยายธุรกิจนะภายใต้ VAP ของคุณเนี่ยก้าสายงานนะครับเนาะแล้วคุณลงทุนเนี่ยนะ8,132บาทอาจจะเริ่มลงทุนเต็มเลยก็ได้หรือค่อยๆทยอยลงทุนก็ได้ นะครับอ่าท่านนี้มาดูต่อโครงสร้าง VIP เป็นแบบนี้ครับท่านครับนะ01คือรหัสที่หนึ่งชื่อท่าน02นะผมเอาเมาส์มาคลิกให้ดูเนาะครับนี่นะ02ครับก็ชื่อท่าน03นาะเดี๋ยวเมาส์หายไปไหนนะ <c oughs> นะอ้า03ก็ชื่อท่านนะ04นี่ก็ชื่อท่านนะเพราะว่า01เนี่ยนะครับก็จะมีสายงานสามสาย 2 3 4ก็คือเป็นรหัสนะสามสายของศูนทั้งหมดก็คือครบเลยท่านสมัครแบบ v i p สมบูรณ์แบบเลยเอา้าวทีนี้มาดูต่อครับขั้นตอนต่อมาเวลาขยายสายงานนะผมพูดเต็มภาพเลยนะคือ9สายงานนะท่านได้ดนึกภาพออกแต่เวลาบริหารงานจริงเนี่ยเราเริ่มขยับทีละสองสายแต่เรื่องบริหารสายงานเนี่ยท่านไปปรึกษาอัปไลน์ท่านนะครับนอว่าการทํางานอย่างไรอะไรยังไงแต่อันนี้ผมพูดโครงสร้างเต็มก่อนได้รู้ว่า วันละสองพันสี่สองต่อเดือนนี่ได้มาอย่างไรอ่ะทีนี้มาดูนะครับศูนย์สองนะก็ขยายไปสามสายท่านดูตามนะครับศูนย์สามก็สามสายศูนย์สี่ก็สามสายแบบนี้นะค่อยๆดูตามนะครับนะแล้วก็มาดูนะครับว่าแต่ละธุรกิจของเรานะละธุรกิจที่สองสามสี่ลองมาดูนะครับธุรกิจที่สองขยายไปเต็มนะเต็มแม็กซ์เลยเนี่ยเติบโตแบบอ่าเต็มที่เลยเนี่ยสามสายสายละแปดทั้งสามสายนะ ครับศูนย์สามก็สามสายศูนย์สี่ก็สามสายนะเมื่อทุกทุกสายงานเติบโตเหมือนกันหมดนะครับธุรกิจที่สองท่านดูนะครับธุรกิจที่สองธุรกิจที่สามธุรกิจที่สนีะ่ครับคำนวณให้ธุรกิจที่หนึ่งนะครับก็คือได้ทั้งหมดสิบสองคู่โดยโดยแบบอัตโนมัติเลยออโต้เลยนะครับนะศูนย์หนึ่งเนี่ยนะราดที่หนึ่งจะได้หกพันก็คือสิบสองคู่ศูนย์สองท่านดูวงกลมสีดำนะศูนย์สองก็มีสามสายนะ 02ก็ได้เท่ากับ01เหมือนกันเพราะว่าได้แปลคะแนนทั้งสามสาย12คู่6,000เหมือนกัน03ก็ได้เหมือนกันครับนะเป็นธุรก,กิจของเราทั้งหมด04ก็เหมือนกันครับทาเหมือนกันก็ได้เหมือนกันครับเห็นไหมครับว่าที่มาของรายได้นะ64 24เอา6นะคูณ4รหัสก็เป็น2,000บต่อวันนะแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยนะ2,000เนี่ยคูณ30วันนะก็เท่ากับ1 720,000บาทต่อเดือนนี่แหละครับคือที่มาของ โครงสร้างธุรกิจพลิน่าแบบ VIP ครับทีนี้แต่เวลาการเริ่มต้นสร้างสายง,งานนะอย่างเรียนท่านผู้วิเกตไปเมื่อสักครู่นี้แล้วครับว่าตอนเข้ามาปั๊บก็ค่อยเริ่มต้นสร้างทีละ,อะสองสายก่อนเนาะทีนี้ในเรื่องของการสร้างสายง,งานเรื่องีวางแผนการทางานเนี่ยให้ติดต่อหรือว่าสอบถามอปบรายท่านนะครับนะอย่าวางทีเดียวเยอะนะทำงานไม่ไหวแล้วครับนะอ่าทีนี้มาดูก่อนมาดูต่อนะครับว่า ในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหลายหลท่านนะมองแน่แน่ครับเกี่ยวกับในเรื่องของมันเป็นวงกลมๆเนี่ยต่อกันไปต่อกันไปเนี่ยไอคนที่อยู่ข้างข้างบนเนี่ยได้เปรียบแน่ๆน,นะมีสิทธิคิดครับผมก็คิดนะครับแล้วก็ธุรกิจนี้เป็นมรดกได้ไปอยุดทำแล้วมีได้ไปเดี๋ยวท่านลองมาดูครับนะสิ่งนี้เนี่ย,ยที่ผมตัดใจทำธุรกิจเพราะสองอย่างนี้เลยนะในเรื่องของมรดกด้วยนะในเรื่องของสุขภาพด้วยนะแล้วก็เรื่องของความยุติธรรมด้วย นะอาทิตย์ครูต่อเนาะว่าโครงสร้างธุรกิจเ,เนี่ยมรดกเนี่ยเป็นได้ได้ยางไรแล้วก็ยุติธแซงก็ได้ได้ยางไรตามมาดูนะครับ่าดูนะครับ AA A. มาชวนกอไก่กอไก่มาชวนขอไข่แล้วก็กไก่มาชวนเราแบบนี้เราฟังแผงค้ตลาดปับนะ๊บเนาะทุกทุกคนเนี่ยนะ,ะมีความคิดมีความขยนันมีความมุ่งมั่นนะมีความอะไรลรอดทนเนี่ยไม่เท่ากันคิดใหญ่คิดเล็กไม่เท่ากัน แต่วันนี้ท่านลองดูโครงสร้างแผนการตลาดนะครับ A มาชวนกอไก่นะท่านดูนะ A มาชวนกอไก่นะแล้วก็กอไก่มาชวนขอไข่และกอไก่มาชวนเราเราเห็นธุรกิจปั๊บโอ้โหเราเห็นแล้วเราสินค้าก็เวิร์กบริษัทมั่นคงแผนตลาดทําง่ายมาายมากฝวาก็ได้ได้เงินแล้วอย่างเงี้ยนะและสินค้าก็ทําง่ายแล้วก็มีระบบทํางานเวิร์กโฟร์มูลทำงานได้อะไรต่างๆนี้เราทําสมมุติว่าเราเราเริ่มต้นที่3ธุรกิจนะ 01 02 03ครับลองดูตอลองดูตามต่อนะครับตามธุรกิจเนี่ยเป็นชื่อเราทั้งหมดเลยท่านลองดูนะครับก็คือเราไปสร้างธุรกิจเนี่ยนะสมมติว่า4สายงานนะ02มี2ส,สาย03มี2ส,สายท่านดูเลยได้นะว่าถ้า02นะ03เนี่ยมาสายละ 8, นะฝั่งละ2สายเนี่ยนะครับนะ02 03เนี่ยนะท่านดูตามไฟนะครับนะ02 03จะได้8คู่นะก็ได้4,000ต่อรหัส ศูนย์หนึ่งอะได้นแน่แน่สี่พันถ้ากับวันนี้เนี่ยนะคุณจะมีไรายได้เนี่ยนะวันละหมื่นสองถ้ามาแบบนี้ทุกวัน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 เนี่ยนะคุณจะมีได้สามแสนหกหมื่นบาทต่อหน,นึ่งเดือนเห็นไหมครับอันนี้คือโครงสร้างธุรกิจของเรานะไม่เกี่ยวกับในกอไม่เกี่ยวกับในเอไม่เกี่ยวกับในขอครับอันนี้คือของเราทีน,นี้ท่านดูต่อนะครับว่าในกชวนขอไข่มาท่านดูนะครับถ้าตามแพงตลาดเนี่ยนะในกจะมีคอมมิชชั่นนะหรือว่าโบนัสเนี่ยบริหารก็ขายเนี่ย ได้เพียงแค่คู่เดียวคือห้าร้อยบาทถ้าลองดูต่อนะใน A อครับมีในกอสายเดียว <c oughs> ในโทษนะครับใน A ไม่มีไรายได้ไม่เกิดไรายได้นะครับเนาะทีนี้คือธุรกิจเนี้ยนะก็ไม่ได้อ่าไม่ได้ไ A, ว่าไม่ให้โอกาส A หรือว่าไม่โอกาสกอแต่เพียงแต่ว,ว่าให้ A กับกอเนี่ยต้องต่อยุสมาชิกไว้เขาก็มีสายงานหนึ่งสายงานแล้วถูกไหมครับถ้าก็ทําเพิ่มอีกสายหนึ่งเขาก็มีไรายได้นะมีมีโอกาสมีได้วันละสี่พันถ้าออกใช่ไหมครับ แต่โครงสร้างนี้ทํามาเพื่อนะให้ผู้นําท่านเกียรตินะครับแล้วก็สมาชิกใหม่ๆให้เห็นว่าธุรกิจนี้มีความยุติธรรมใครทํามากนะได้มากใครทําน้อยนะก็ได้น้อยใครไม่ทําก็ไม่ได้แต่ธุรกิจนี้ก็ให้โอกาสอัพไลน์คนที่ชวนมาถ้าต่อาอายุสมาชิกไว้สายงานก็ยังคงเดิม นะครับนะ้อแล้วก็ทําเพิ่อมอีกสายหนึ่งเท่านั้นเองอาจจะปีนี้ไม่ว่างปีหน้าไม่ว่างปีต่อไปว่างก็มาทํานะครับนะฝาก UA ด้วยนะครับสาหรับผู้นําที่มีสายงานที่เติบโตแล้วนะสายเดียวน,นะอ่ะทีนี้ในเรื่องของมรดกท่านดูภาพตรงนี้นะครับนะอ่าในเรื่องของมรดกเนี่ยทังทั้งเกตบนะครับผมเอากรกบาดเนี่ยกาที่ศูนย์หนึ่งในชื่อเรานะทีนี้สายงานของเราที่เติบโตอยู่ใต้สายใต้สายงานของเราเนี่ยนะเมื่อเราหยุดทําหรือว่าเราเสียชีวิตนะเมื่อธุรกิจ โตปั๊บข้างล่างเนี่ยเขาเติบโตทีมงานดาวลายเราองค์กรเราเติบโตเขามีไรายได้ถามว่าถ้าเราหยุดทําหรือเราเสียชีวิตเขาจะหยุดและตายตามเราไหมไม่ตายแน่นอนถูกไม่ถูกนะเขาก็อยากเติบโตอยากมีได้มากขึ้นมากขึ้นเขาก็เวิร์กนะทีมงานก็เติบโตนะแบบนี้พี่บอกว่าวันนี้นะขอให้เราเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับธุรกิจจะโตไม่โตขึ้นอยู่กับสินค้า ใช้ดีและไม่หรือว่าไม่ดีนะใช้ดีบอกต่อมีการซื้อซ้ํานะระบบก็หมุนเวียนเหมือนเราแปลงฟันทุกวันซื้อยาที่ฟันทุกวันสมแดงใช้ดีนะเกษตรกรก็ใช้ทุกวันนะเกษตรกรเอาไปใช้เป็นสมาชิกแล้วก็มาทําเป็นธุรกิจแบบนี้ก็เยอะเลยครับห,หลายท่านนะสุขภาพไม่ดีเอาพรินาเคดีสมโกไปทานนะแล้วสุขภาพดีก็หันมาทําเป็นธุรกิจก็เยอะแยะมากมายนี่แหละครับถึงบอกว่าอาจจะเริ่มต้นนะด้วยการใช้สินค้าก่อน นะแล้วก็ค่อยพัฒนามาเป็นธุรกิจนะจากความมั่นใจในสินค้านะจากความมั่นใจในธุรกิจนะก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้หลายๆคนก็ถักทอธุรกิจผลินาได้เวิร์คคู่กับงานประจำนะแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อไรายได้นะมากกว่านะหรือคิดว่าธุรกิจโตแล้วก็สามารถที่จะหยุดเลิกหรือว่าลาออกจากงานประจําก็มาทำารินาเป็นอาชีพทีมธุรกิจเราก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเนาะนะแล้วก็ยังไงท่านก็ไปต่อยอดเพิ่มเติมกันนะครับ อาทีนี้ในเรื่องของธุรกิจนะเป็นของเราเองอย่างไรนะช่วยคนอื่นให้รวยนะกอนเนี่ยนะแลวธุรกิจอิสระยังไงท่านลงภาพนี้นะครับเนี่ยตัวเราเนี่ยตอนนี้สมมุติว่าถ้าท่านที่กําลังฟังอยู่เนี่ยนะ,ะยังไม่ได้สมัครอะไรเลยอยู่บ้านเฉยเฉยนะ,ะแล้วก็มีอัพไลน์ญาติเพื่อนพี่น้องคนไม่รู้จักหรือว่ารู้จักทางออนไลน์มาชวนหรือว่าแชร์โพสแชร์ลิงก์ไปให้ดูหน้าขณะนี้นะเขามาชวนเรานะถือว่าเขาเป็นผู้แนะนําหรือว่า line, อัพไลนะ์เนาะลองดูนะครับ ทีนี้เมื่อเราเห็นโอกาสปั๊บเราไปช่วยกอช่วยขอนะญาติเราเพื่อนเราหรือว่าเพื่อนในสังคมออนไลน์ก็ตามนะเขาอยากมีรายได,ได้อยากมีสุขภาพที่ดีอยากมีการเกษตรที่เพิ่มขึ้นนะท่านลองดูนะครับว่าถ้าตามโครงสร้างนะท่านดูให้ดีนะครับนาอแปบ๊บหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเมาส์มันค้างป่ะเมาส์ค้างครับอ่ะทีนี้เมื่อเราไปช่วยช่วยกอนะ ช่วยขอครับทีนี้เนี่ยแน่นอนครับนะเมื่อกอกับขอเนี่ยเติบโตครับนะรู้ว่ามีไรายได้มันก็ส่งผลให้ธุรกิจเราเกิดไรายได้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ยแบบนี้นะเมื่อกอกับขอปั๊บมามาสายละบแปดทั้งสองสายเนี่ยถ้าลองดูภาพธุรกิจนะเป็นธุรกิจที่ช่วยให้คนอื่นมีไรายได้ก่อนนะเมื่อกอกับขอมีเกิดไรายได้ก่อนปั๊บเราจึงเกิดไรายได้ถึงบอกว่าธุรกิจนี้นะช่วยคนอื่นให้สําเร็จก่อนนะ ให้มีรายได้ก่อนเราจึงเกิดรายได้นะถ้าลองทําตามแบบนี้นะยังไงเติบโตแน่นอนนะครับรับเป็นธุรกิจอิสระนะเราจะทําเวลาไหนก็ได้นะสะดวกเวลาไหนก็ทําเวลานั้นครับเนาะเพราะว่างานประจําก็ทําเลี้ยงลูกก็ทําได้นะหรือว่าเป็นแม่บ้านนะดูแลพ่อแม่นะหรือว่าดูแลลูกยังเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทําได้เพราะเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะก็สามารถขยายธุรกิจเป็นงานอิสระครับเลือกเวลาทํางานได้นะครับอ่าทีนี้ นะก็ขอก็ได้เหมือนกับเรานะเขาได้ก่อนเราด้วยตามโครงสร้างเห็นภาพไหมครับนะอาทีนี้มาดูต่อนะครับว่าวันนี้นะท่านฟังทั้งหมดนะครับผมแทบไม่ต้องถามแต่ทําไฟล์มาสรุปให้ท่านตัดสินใจนะให้เห็นว่า,าหนึ่งธุรกิจนะรายได้นะห0พับาทต่อวัน1นึ0 0 0สบาทต่อเดือนลงทุน2,000นะสามที่สบาทกับธุรกิจนะที่โครงสร้างแบบ v i p นะลงทุน8 1 3 2บาท นะมีโอกาสสร้างไรายได้วันละ24งหมื่นสี่เดือนละเจ็ถามไปตรงนี้เนี่ยนะท่านเลือก VAP อยู่แล้วถูกไม่ถูกครับเนะาะอ่ะทีนี้ยังไงก็ท่านจะตัดสินใจแบบไหนอย่างไรก็ยินดีนะการตัดสินใจของท่านนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆในวันนี้เนาะวันนี้ถ้าไม่ตัดสินใจเนี่ยจะเสียอะไรบ้างเอาวันนี้ก่อนเนาะผมยกตัวอย่างก่อนแล้วกัน คนที่ทำธุรกิจพอีนาเยอะแยะมากมายทั่วประเทศไทยครับวันนี้เรามีเพื่อนมีญาติมีพี่มีน้องนะที่เขาทําเกษตรที่อยากมีรายได้เสริมอยากดูแลสุขภาพนะก็อาจจะไปรู้จักนะเพื่อคนอื่นที่ก็ทําธุรกิจพอรีนานะขายโสมแดงขายอาพอรีนาเคดี D, อะไรก็ตามนะเขามีโอกาสไปซื้อได้อยู่ใช่ไหมครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดสินใจทาคนอื่นไปชวนนะญาติเพื่อนเราพี่น้องเราทีละคนท้องคนเขาเห็นโอกาสปั๊บเขาทำนะคนที่มีรายได้เดือนละแสนแปดนะ วันละหกพันก็ต้องเป็นคนอื่นนะนะแต่วันนี้เนี่ยเราเห็นปั๊บเราตัดสินใจทาปั๊บไรายได้ตรงนี้เนี่ยญาติพี่น้องเราที่เรารู้จักนี่นะเราก็รีบชวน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 นะไรายได้นะทั้งหมดเนี่ยก็เข้าสู่ระบบครอบครัวพี่น้องญาติเพื่อนน้องของเราดีไหมครับแบบนี้้องตัดสินใจดูนะครับถ้าไม่ตัดสินใจเสียโอกาสแน่ๆนะวันนี้ผมมีทางเลือกนะหรือว่าเป็นข้อเสนอนะสามโอกาสนะครับให้กับเพื่อนๆนะที่กําลังมองอยู่กําลังฟังอยู่ ท่านบเพื่อนกำลังฟังอยู่นะครับนะหนึ่งใช้สินค้าราคาโทนก่อนนะก็ได้ครับยินดีต้อนรับนะสมัครก่อนแล้วก็หรือว่าต้องการเป็นอาชีพเสริมควบคู่กับง,งานประจําไปก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็3ก็ตัดสินใจเลยเอา้างานประจาก็ทำนะทำธุรกิจก็เอาเลยนะเพราะว่าทุกวันนี้ท่านสังเกตไหมครับคนที่รวยๆเนี่ยก็ไม่ได้ทาธุรกิจเดียวเราก็ทําหลายธุรกิจนะรายได้หลายทางนะเหมือนน้ำหลายสายนะมันก็เต็มเขื่อนเร็ว ยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับรายละเอียดต่างๆสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับอัปไลน์ท่านนะหรือว่าญาติพี่น้องท่านที่โพสต์ที่แชร์ออกไปวันนี้เนาะฟังแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ลองเนี่ยมันก็ไม่รู้นะว่าจะทําได้ไม่ได้ถูกไหมครับถ้าเราขอให้ลองก่อนเนี่ยนะถ้าลองทํามันมีโอกาสสาเร็จอย่างแน่นอนนะครับผมทําธุรกิจมาสิกว่า นะกับพอลิน่าเน็ตเวิกครับก็ลองแบบนี้ครับอยากมีนักวดดกให้ลูกอยากได้ท่องเที่ยวอยากอะไรเงี้ยเราก็ทําได้แล้วนะครับนะเอาทีนี้ผมถือว่ามันเป็นเครื่องมือและวกันเนาะในธุรกิจนะเครือข่ายในยุคป,ปัจจันนะเป็นคานผ่อนแรงทําให้เราทํางานได้คล่องง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ในยุคป,ปัจจุบันนี้นะเกี่ยวกับไม้เครื่องมือด้านเทคโนโลยีนะสับม,มือถือก็ช่วยเราได้เยอะมากเลยทีเดียวนะยังไงลองเปิดใจดูนะครับ แล้วก็เราก็มีระบบออนไลน์ช่วยน้องสัท์มือถือเครื่องเดียวเรามีระบบนะเทรนนิ่งนะสอนทีมงานสอนองค์กรเราสร้างช่อง YouTube สร้างเพจอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับนะแล้วก็ในส่วนของการไลฟ์สดเราก็ช่วยสนับสนุนองค์กรทีมงานของเรานะครับอย่างต่อเนื่องอันนี้องค์กรทีมงานของเราเนาะมีคอร์สมีหลักสูตรต่างๆครับเข้ามานะครับเรียนรู้ด้วยกันนะเราพร้อมนะที่จะขับเคลื่อนองค์กรนะของเราเนี่ยให้ไปสู่เป้าหมาย